อ่าพี่น้องครับผม เดี๋ยวมื้อนี้นิยม สิพาไปเอาหว่านแหเอาปลามาทำการต้มครับผม ไม่ได้กินหลายมื้อแล้วครับผมเดี๋ยวสิพาไปเอาพี่น้องไป เอาปลาบอเจ้าของเลยครับผมปลานิล มาต้มใส่ใบมะขามอ่อนแซ่บๆพี่น้องไปมาปิ้งให้น้องเหมียวน้ำครับผม แซ่บๆอ่าครับผม โอ้ฟ้าร้องพี่น้อง ครับไป อ่าครับผมนี่ละ เอาบอเจ้าของนี่แหละครับไปต้มพี่น้องครับผม หมานบอ อยากกินต้มปลาครับผมไม่ได้กินหลายมื้อแล้วครับ ลองมันกัน ผมมีอาหารอ่อยครับอาหารเบิด น้ำ อ่ะ รถรถรถเบิร์พี่น้องมาสิมานบ่ครับ สิมานบ่เนาะ พอเจ้าของบ่มีอาหารอ่อยมัน โอ้ ฟ้ามืดแล้วพี่น้องฟ้าหวานครับย่านฟ้า ฟ้าแรงเดี๋ยวย่าน อืมหมานบ่ ขอจะไปต้มเลย โอ้ยเอ้ย แต้มเดียวครับเดี๋ยวผมสิวานเอาไหมได้แต้มหนึงแล้วปลานินปลานินครับผมเดี๋ยว เดี๋ยวสิวานฝั่งนู้น เดี๋ยวเอาตัวนี้ก่อนครับ แต้มหนึ่งก็ยังดีเดี๋ยว อ่าโอเคครับผม ทำการ เดี๋ยวผมวานเอาหลายๆเดี๋ยวสรุปผลงานทีเดียวด้วยพี่น้องเดี๋ยวผมสิลง ไล่เอาเลยครับผมครับได้มาแล้วครับผมมีวานแหเมื่อกี้แหละครับผมปลาเจ้าของเลยแหละมื้อนี้ ทำการต้มใส่ใบมะขามอ่อนครับผมเผาเครื่องเผา หัวหอมหัวหอมกระเทียมเผาครับข่าตะไคร้เผา นี่ปลา สิต้มสีโตครับสิปิ้งปลาตะเพียนให้น้องเมียวเหมียวครับผมนี่แหละครับผมไปติดตามกันครับพี่น้องอ่าครับผมสิมาทำการ ครับหัวปลากันพี่น้องขั้นแรกเราต้อง ขุดเกล็ดออกครับพี่น้อง ต้มปลา ต้มปลานิลครับพี่น้องครับผม ใส่ใบมะขามอ่อนมันเนี่ยอยากสดน้ำครับ ปิ้งปิ้งให้แค่เมียวเมียวก็พอพี่น้อง ครับผมนี่ เกล็ดมันออกกันได้ครับ ปลานิลปลานิล หากินง่ายๆครับผมปลานิล อืม ยมบ้านทุ่ง พาต้มปลาครับวันนี้ครับ น้องเข้ามารับชมก็ฝากกด subscribe กดฝากติดตามด้วยนะครับพี่น้องครับผมฝากด้วยครับช่องน้อยๆครับ เป็นกำลังใจให้ นิยมบ้านทุ่งจากหน่อยเลยนะครับผม อ่า เก็บเอาก่อนครับเดี๋ยวค่อยพาขี้ออกครับ วันนี้พี่น้องไม่ได้ไม่ได้ซื้อปลากินหรอกครับผม เลี้ยงไว้ก็ต้องให้อาหารหลายแล้วครับ ให้อาหารหลายมันครับผมเดี๋ยวนะครับพี่น้องเดี๋ยวผมเอา ทำการเอาใส่เอาขี้เอาอย่างออกเรียบร้อยแล้วผมสิ เอาไปเตรียมเครื่องปรุงเครื่องต้มครับผม ผมสูตรเด็ดเด้อครับ เผาหัวหอม กระเทียมตะไคร้ ข่าครับผมนี่เผาให้มันเนี่ยเผามันสินัวครับ ก็มีใบใบกะเพรานำพี่น้อง เมนูเฮามื้อนี้ต้ม ต้มปลาแบบบ้านๆพี่น้องครับมาเด้อครับผม นี่มีเมนูอีกอันนึงครับผม ปลาจอมครับนี่เตรียมไปแล้วแกงหน่อไม้ก็มีครับผมมาเด้อพี่น้องครับมากินกันครับผม เอฟ ซี ทุกท่านผมอันนี้พริกขั่วครับผมทอดน้ำมันนิดนึงครับผมอันนี้แหละครับหัวหอม หัวหอมตะไคร้ใบบักเอ่อ ข่าครับผมกระเทียม ผมผมทำการเผาครับอันนี้ครับ ขาดอะไรแล้วใบมะขามอ่อนครับผมกับ มะขามอ่อนกับเอ่อ กะเพราครับผมอืม มะนาวนิดหน่อยนึง อ่าครับผมเดี๋ยวผมจะทำการต้มแล้วครับผม อ่าพี่น้องชมเลยครับ เดือดแล้ว สูตรผมจะใส่เกลือใส่เกลืออย่างไรได้พี่น้องนะครับผมใส่เกลือมันจะชินัว ครับใส่เกลือ เดือดปั๊บปั๊บผ่อนแก๊สกันครับแรงเกิน มื้อนี้ใส่แก๊สครับผมพี่น้อง อ่า เอ้าเมียวเมียวอ้าวเมียวเมียว กินนะเพิ่งกิน โอ้ เมียวเมียวกินปลาผมพี่น้อง ชอบกินปลาผมอ่ะ โอ้ขอโทษครับผม ไปได้แล้วเนาะผมเอาวางมาเลยนะ อ่าครับผมนี่แล้วที่เครื่องที่คั่วไว้แล้วครับผม หอมแดงกระเทียมตะไคร้ ข่า ใส่เลยครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อให้กินลูกเดี๋ยวพ่อให้กินอืมนี่เดือดแล้ว เดี๋ยวปุ๊บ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  เดี๋ยวพริกเดี๋ยวเอาไว้ทีหลังครับผม ให้มันเดือดก่อนเดือดปุ๊บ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 สูตรนี้บ่ตำครับผม สูตรนี้บ่ตำเครื่องแกงครับเพราะว่าผมคั่วหมกหมกเอาหมกไฟครับผม แล้ว ใส่เลยครับพี่น้อง ปลานิลตัวใหญ่ๆ จวด อยากกินต้มปลานิล จวด ครับผม สามตัว อ่า ปิดฝาไว้ก่อนให้มันเดือดกันพี่น้องครับผม อ่าพี่น้องครับผมหลังจากเดือดแล้วครับผงนัวครับใส่หลายแซ่บหลายเด้อพี่น้องจวดสม ใส่หลายเลยครับนัวดีอืมแล้วก็ น้ำผงนัว น้ำปลาจักหน่อยครับผมพี่น้องน้ำปลาจักหน่อยนึง พอ แต่สูตรผมนี่ผมมักพี่น้องมันจะชื่อว่าอะไรครับ น้ำปลาร้าครับผมพี่น้อง เด้อพี่น้องเด้อต้มปลาสูตรบ้านๆน้ำปลาร้าครับผม ตัดไปแล้วมันเป็นที่หอม อืมโอ้แต่มื้อนี้ผมบ่มีครับผมปีผมนี่ครับผมผมเป็นหยังเอาสับนี่มีครับหาบ่ได้หาครับพี่น้อง ไม่ได้เตรียมครับผม อ่ะ แล้วปิดฝาไว้สักสักครู่กันเนาะให้สุกดีๆผมเติมน้ำปลาร้าไปแล้วเครื่อง รสดีไปแล้วอะไรผงนัวเดือดเบิ่มๆเลยพี่น้อง ใบมะกรูดครับใส่เลยครับผมใบมะกรูดใบมะกรูดใบมะกรูดรีไปอีกหน่อยนึง ใบมะกรูดแล้วก็พริกพริกคั่วอยู่ผมคั่วไปใส่เลยครับผมนี่แหละ ใกล้แล้วใกล้จะเสร็จแล้ว ใบมะขามอ่อนก่อนเด้อครับเดี๋ยว เออกะเพราเอาไว้ทีหลังครับใบมะขามอ่อนลงไปนี่นี่ เมนูเด็ดใบมะขามอ่อน ครับหอมหอมขั้นใบมะขามอ่อนนี่ครับ ครับ กะเพราเอาไว้ใส่ตอน เรียบร้อยพี่น้องนะอ่ะเรียบร้อยแล้วครับผมเพิ่มความจวดจัดโอ้ยพริกผงครับผม ใส่พริกผงจากน้อยครับมันจะได้นัวๆคนคนนี้น้ำสิได้อ๋อ น้ำสิได้นัวๆพริกผงตามไปด้วยมะนาวจักหน่อยโอ้วัดสูตรนี่สุดยอดเลยพี่น้องเด้อครับ อ่ะถือว่าเป็นอันเรียบร้อยเด้อครับ เดี๋ยวเมื่อกี้ผมชิมดูแล้วมันจืดหน่อยนึงผมจะขอเติมน้ำปลาจากจวดจักหน่อย อ่า น้ำไปเรียบร้อยได้พี่น้องครับผมสุดท้าย กะเพรา จวดไป โอเคครับผม ขึ้นไปนั่งกินน้ำกันได้พี่น้องครับผมเรียบร้อยแล้วน้องครับเป็นทำไปเรียบร้อยครับผมโอ้สุดยอดเลย ดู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 โอ้ยหอม หอมครับผมทว่านี่ เครื่องเทศไม่ต้องไปใส่อย่างไรครับผมผมกินแค่ตัวเดียว ก็อิ่มแล้วครับผม นี่พริกเผา เดี๋ยวพริกเผาไปน้ำ จวด เบิ่งครับพี่น้องขึ้นจาน หาหัวหอมแดงกันหน่อยก่อนอืมหัวหอมแดง ว่า สุดยอดแท้เลยครับต้มสูตรโบราณ สูตรนี้คือเด็ดมากเลยพี่น้อง คั่วทุกอย่างครับผม ตะไคร้หัวหอมแดง โอ้ยสดหัวหอมแดง สิกินหัวหอมแดงเนี่ยครับอ๋อไปน้องครับผม น่ากินมากเลยครับจวด อ่าพี่น้ำเรียบร้อยครับพี่น้องครับผมขึ้นโต๊ะแล้วครับผมดู ต้มต้มปลานิลแบบบ้านๆครับผมเผาเครื่องทุกอย่างเลยครับเผาไฟหมดเลย พริกตะไคร้ใบมะกรูดเอ๋ยหัวหอมแดง กระเทียม มีเมนูหนึ่งครับผมมื้อนี้หลายเมนูนิดนึงปลาจอมครับเนี่ยอันนี้เอามาจากตลาดเด้ออะไรจวดจวด มีอีกอันเมนูหนึ่ง แกงหน่อไม้ครับผม หน่อไม้มาจากเมืองเลยอันเนี้ย โอ้สุดยอดพี่น้องมากครับผมกินข้าวนำกันครับแซ่บๆ ครับผมเปิดฝารุ่นนี้เปิดฝากัน เกขาวครับผม อ้าว บรรยากาศดีดีครับพี่น้องเมื่อฝนตกครับผมกำลังเฮ็ดกับข้าวอยู่นี่เมื่อกี้ ฝนกับน้ำลงมาครับผมข้าวเหนียวโอ้ยหนึ่งกระติบใหญ่เลยครับมาครับผม คนเดียว เนี่ยขาวจูหุยเลยปลานิลครับผมปลานิลบ่อเจ้าของ อืม บ่เป่าเลยพี่น้องฮ้อน ผมจะลอง ปลาจอมอยู่ ปลาจอมกุ้งจอมครับ ตลาดแต่ว่าผมมาปรุงใหม่ นี่บะเขือคือบะเขือผมเด้อเนี่ย ใส่พริกโดดบอกง่ายๆเลยลูกลูกโดดเลยครับ ลูกโดด อืม ตัวครับ ตัวแท้ อืม อันนี้แกงหน่อไม้เมียเห็ดเอามาส่งครับผมอยู่บ้านซุงมันหน้าเมียเอามาส่ง ลองซิมึงเด้อแกงหน่อไม้ อืม จวด แซ่บ มาครับผม เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านเด้อครับ อืม ไม่ต้องไป ซื้อเขาครับปลานิลครับผม เลี้ยงไว้ต้นไม้เมื่อนี้ผมไปปลูกต้น ยูคามาสามร้อยต้นครับผมแล้วก็ต้นยางนา ปลูกเสร็จฝนตกมาเลยพี่น้อง อืม อืมสุดยอดแท้พี่น้องครับมาครับเออ อ่า จวด มาได้ครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะมากินกันสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้นะครับผมสูตรเด็ดมากเลยครับสูตรของผมนี่เด็ดมากเลยครับผม